สภาพการของถนน บอกให้เรารู้ว่าเราเริ่มเข้าสู่ชุมชนในหุบเขาแล้ว ดูเถอะครับไกลแค่ไหน ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์เล็กๆ บอกให้รู้ว่านี่คือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่ง ในเส้นทางหมายเลข 160
ร้านอาหารจีน